สวัสดีครับ พบกับรายการห้องเรียนติวเข้ม You Easy Pass ครับ ในวิชาสังคมศึกษาครับ นี่กับครูกนกจันทานะครับ วันนี้เนี่ยมาเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากคือเรื่องของรัฐศาสตร์และก็การเมืองการปกครองครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราต้องทำความรู้จักกับคำคำหนึ่งก่อนคำว่ารัฐครับงั้นเราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐครับอ่ะมาดูกันดีกว่ามีคำสามคำให้ชวนจับคู่ครับมีคำว่าชาติประเทศและก็รัฐคิดว่าคำสามคำนี้น่าจะคู่กับอะไรนะ ลองดูซิมีคำว่ามอญฮ่องกงแล้วก็กัมพูชาให้ครับนะมาชาติประเทศและรัฐน่าตรงกับอะไร อ่าดูดีกว่าอย่างคำว่าชาติเนี่ยครับเวลาเราพูดถึงคำว่าชาติเนี่ยจะให้ความรู้สึกเป็นไงครับฮึกเหิมไหมชาติมันมีความรู้สึกความเป็นพวกเดียวกันนี่ร่วมประวัติศาสตร์กันมามีวัฒนธรรมร่วมกันมาใช่ไหมครับมันมีความเหมือนในเชิงสังคมและวัฒนธรรมเนาะอ่าอันคำว่าชาติเนี่ยจะตรงกับคำว่ามอญนี่อันคำว่าชาติตรงคำว่ามอญ อืมดูเลยนะครับนี่ ส่วนคำว่าประเทศกับรัฐ ดูดีกว่าครับเขาบอกว่าคำว่าประเทศเนี่ย เฉลยก่อนเนาะจะตรงจะใช้กับคำว่า ฮ่องกงก็ได้ใช้คำว่ากัมพูชาก็ได้เห็นไหมฮ่องกงหรือกัมพูชาก็ได้แต่ถ้าคำว่ารัฐเนี่ยนะจะใช้กับกัมพูชาเท่านั้น อ้าวมันต่างยังไงเอ่ยคำว่าประเทศกับรัฐมีความต่างนี้ครับคำว่าประเทศเนี่ยมันจะเป็นความหมายเชิงที่ใช้กับวิชาภูมิศาสตร์มันจะเน้นที่ดินแดนหรืออาณาเขตเป็นหลักเนาะทั้งทั้งฮ่องกงและกัมพูชาเขาจะมีอาณาเขตและมีดินแดนที่ชัดเจนใช่ไหมครับเราก็จะเรียกว่าประเทศเวลาเราเรียนภูมิศาสตร์นะครับจะเรียกว่าประเทศนั้นประเทศนี้ดูซิใช่ไหมเราจะไม่บอกว่าดูรัฐนั้นรัฐนี้เนาะแต่คำว่ารัฐเนี่ยจะเป็นความหมายเชิงการเมืองการปกครองครับคำว่ารัฐเนี่ยมันมีมีนิ่งของมันก็คือดินแดนตรงนั้นต้องมีเอกราชครับนี่ก็คือไม่ให้ชาติอื่นเข้ามาแทรกแซงการเมืองการปกครองได้รัฐรัฐนั้นมีอำนาจในการปกครองตัวเองครับอันอย่างกัมพูชาเนี่ยเขามีเอกราชเนาะรัฐอื่นไม่ต้องเข้ามาแทรกแซงใช่ไหมครับแต่ฮ่องกงเนี่ยทุกวันนี้ถ้าใครติดตามความรู้ปัจจุบันเนาะฮ่องกงทุกวันนี้เป็นแค่เขตการปกครองพิเศษของจีนใช่ไหมครับซึ่งจากที่ฮ่องกงเนี่ยได้รับเอกราชคืนมาจากอังกฤษใช่ไหมครับฮ่องกงถูกคืนให้กับจีนเนาะแต่ว่าจีนเนี่ยได้ใช้นโยบายหนึ่งประเทศสองระบบใช่ไหมครับขอให้ฮ่องกงเนี่ยเป็นเขตการปกครองพิเศษเนาะอันทุกวันนี้ฮ่องกงเนี่ยไม่ได้มีเอกราชเนาะไม่ได้แปลว่าแบบสิทธิ์ขาดจากจีนเลยนั่นเองอันฮ่องกงเนี่ยจึงไม่ใช่รัฐครับอันรัฐคืออะไรล่ะอ่ะรัฐคืออะไรไม่รู้แหละแต่รัฐมีองค์ประกอบอยู่สี่อย่างครับมาดูดีกว่าว่าสี่อย่างนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยองค์ประกอบแรกที่รัฐทุกรัฐต้องมีเลยคือดินแดนครับดินแดนดินแดนก็คือพื้นดินพื้นน้ำหรือท้องฟ้าก็ได้ครับมีทั้งสามเวอร์ชันแต่ดินแดนเนี่ยนะถ้าเป็นของรัฐเนี่ย keyword สำคัญก็คือต้องมีอาณาเขตแน่นอนนี่ต้องมีอาณาเขตที่แน่นอน นะแน่นอนเลยไม่ใช่แบบว่าวันนี้เปลี่ยนอยู่ตรงนั้นวันนั้นมาเปลี่ยนอยู่ตรงนี้เปลี่ยนหลักเขตไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้ครับอาณาเขตต้องแน่นอนเนาะดินแดนเนี่ยไม่มีข้อกำหนดว่าต้องขั้นต่ำเท่าไหร่จึงเป็นรัฐนี่จำเป็นไหมว่ามันต้องต่อเนื่องกันไม่จำเป็นเนาะอย่างเป็นเกาะแยกออกมาก็ได้หรือ阿拉สก้าฮะ阿拉สก้ากับอเมริกาเนี่ยมีแคนาดากั้นอย่างเงี้ยครับไม่จำเป็นต้องเป็นผืนเดียวกันแต่ keyword สำคัญคือต้องต้องแน่นอนนั่นเองครับนี่คราวนี้ที่บอกไปว่าดินแดนเนี่ยจะเป็นดินก็ได้เป็นน้ำก็ได้เป็นฟ้าก็ได้ใช่ไหมครับขอเริ่มจากฟ้าก่อน เขาบอกว่าจากพื้นดินขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยชื่อว่าเป็นดินแดนของรัฐนั้นนะฮะแต่ยังไม่มี limit ว่าสูงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นชั้นอวกาศทุกชาติเนี่ยสามารถแล่นได้หมดเลยใช่ไหมครับอ่าอันชั้นอวกาศนี้เป็นของทุกชาติเนาะแต่ว่าบนน่านฟ้าระดับหนึ่งเนี่ยเป็นของรัฐนั้นนะครับคราวนี้ขอกลับมาที่ดินพื้นดินเนี่ยเอ๊ะเราแบ่งพรมแดนยังไงนี่เขาบอกว่าพรมแดนเนี่ยเวลาเขาแบ่งเนี่ยมีสองแบบครับคือพรมแดนธรรมชาติกับพรมแดนเลขาคณิตต่างยังไงเอ่ยพรมแดนธรรมชาติคือพรมแดนที่เราใช้ธรรมชาติอะครับเป็นปราการสำคัญในการกั้นซึ่งบางทีเนี่ยเราจะใช้สันปันน้ำของเทือกเขานะเราไม่ได้ผ่าภูเขาตรงกลางนะเราใช้สันปันน้ำเพราะว่ามันมีเรื่องของตาน้ำใช่ไหมมันจะมีเรื่องของการแบ่งปันทรัพยากรน้ำด้วยส่วนแม่น้ำเนี่ยเราก็ไม่ได้แปลว่าหั่นครึ่งนะเราใช้จุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำครับเรียกว่าร่องน้ำลึกนั่นเองดังนั้นเนี่ยเจ้าพรมแดนธรรมชาติเนี่ยจะไม่เป็นเส้นตรงนะมันจะยึกยึกหยึกหยึกใช่ไหมครับตามแนวสันปันน้ำแล้วก็ร่องน้ำลึกนั่นเองอ่าแต่ถ้าเกิดพรมแดนดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่มีภูเขาไม่มีเทือกเขาไม่มีแม่น้ำทำยังไงดีล่ะอ่ะก็แน่นอนขีดเองเลยมนุษย์ก็จะกำหนดขึ้นเองครับส่วนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขีดเป็นเส้นตรงเลยนะขีดตามแนวเส้นขนานหรือเส้นเมริเดียนเลยนั่นเองนะเราเรียกว่าพรมแดนเรขาคณิตนั่นเองครับนี่สำหรับเมืองไทยนี้เรามีพรมแดนเลขาคณิตไหมมีนะครับมาดูกันนี่อย่างพรมแดนเลขาคณิตเนี่ยชี้ชัดมากๆเลยเราอยู่ตรงภาคตะวันออกครับตรงนี้เรียกว่าฉนวนไทยครับอ่าช่วงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นเลยใช่ไหมครับอันโอกาสที่จะมีการเดินทางข้ามพรมแดนโดยที่ผิดกฎหมายหรือว่าการลักลอบขายของหนีภาษีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆใช่ไหมครับพวกนี้จะเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างฉนวนไทยเนี่ยฮะอยู่ตรงด่านพรมแดนชื่อว่าช่องวัฒนาอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเนาะแต่ที่อื่นๆเป็นไงครับก็จะใช้พรมแดนธรรมชาติใช่ไหมอย่างตัวอย่างเช่นมาดูซิรู้จักพรมแดนธรรมชาติอะไรบ้างมาเริ่มจากภาคเหนือเลยเรากั้นระหว่างไทยกับเมียนมาใช่ไหมครับก็จะมีอะไรบ้างนี่เลยเทือกเขาอะไรเอ่ย เทือกเขา แดนลาวนี่แดนลาวใช่ไหมอ่าเทือกเขาแดนลาวอ่ากั้นระหว่างไทยกับเมียนมา ไม่ใช่กั้นระหว่างไทยกับลาวนะเห็นไหมชื่อมันชวนสับสนนิดนึงนะหรือต่อมาคือเทือกเขาตรงนี้เลยครับเทือกเขาถนนธงชัยถนนธงชัยอ่าแล้วก็เทือกเขาตะนาวศรีสามลูกนี้เนี่ยกั้นระหว่างไทยกับเมียนมามีแม่น้ำสายสำคัญที่กั้นด้วยนี่ก็ได้แก่แม่น้ำนี่เลยชึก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 ก็คือแม่น้ำ สารวินใช่ไหมอ่าแม่น้ำปายแม่น้ำเมยแม่น้ำตรงนี้ด้วยแม่น้ำละนองอ่าอันนี้คือพรมแดนธรรมชาติที่กั้นเนาะ ต่อมาไทยกับลาวบ้างมาไทยกับลาวบ้างไทยกับลาวจะมีพรมแดนธรรมชาติสำคัญก็คือนี่เลยเทือกเขาลูกนี้นะ ก็คือนี่เลยครับชื่อว่าหลวงพระบาง หลวงพระบางใช่ไหมแล้วก็จะมีแม่น้ำสำคัญหนึ่งเส้น ที่ลากกั้นพรมแดนเลยนะมันมาตั้งแต่นู่นเลยภาคเหนือลงมาใช่ไหมถึงภาคอีสานเลยนี่นะแม่น้ำเส้นนี้ก็คือแม่น้ำอะไรครับแม่น้ำโขง น่าสนใจอยู่จุดหนึ่งเห็นจุดตรงนี้ไหมชุบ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 นี่จุดสีแดงเนี่ยตรงนี้พิเศษนะตรงนี้มันคือพรมแดนที่ชนกันสามประเทศอ่าตรงนี้จะมีชื่อเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับสามเหลี่ยมทองคำซึ่งก็คือพรมแดนสามประเทศมีอะไรบ้างก็คือมีไทยมีเมียนมาแล้วก็มีลาวนั่นเองครับน่าสนใจคราวนี้มาดูต่อตรงกับกัมพูชาบ้าง ไทยกับกัมพูชาอยู่ตรงนี้เลยนี่ก็จะมีพรมแดนสำคัญที่กั้นใช่ไหมครับก็จะได้แก่นี่เลยลูกนี้ลูกนี้ชื่อว่าเทือกเขาพนมดงรัก อ่าเลขลูกหนึ่งคือตรงนี้ก็คือเทือกเขาอะไรบรรทัด แล้วก็จะมีอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีโซนนี้ชึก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 เป็นพรมแดนเลขาคณิตเนาะน่าสนใจครับตรงบริเวณโซนนี้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่มันเป็นพรมแดนสามประเทศนี่ที่วงกลมสีดำ ตรงนี้เป็นจุดชนกันสามประเทศระหว่างไทยลาวแล้วก็กัมพูชาตรงนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตนั่นเองครับ ส่วนทางด้านใต้เลยเราติดกับประเทศมาเลเซียซึ่งจะมีเทือกเขาสำคัญอยู่ลูกหนึ่งที่กั้นใช่ไหมชื่อว่าเทือกเขา สัน กาลาคีรี สันกาลาคีรีแล้วก็มีแม่น้ำเส้นหนึ่งด้วยที่กั้นตรงนี้ชึบชื่อว่าแม่น้ำโกลก นั่นเองอ่ะนี่คือพรมแดนธรรมชาติเนาะโอเคครับมาดูต่อ ทะเลบ้างล่ะเอ๊ะทะเลเนี่ยออกจากชายฝั่งเนี่ยออกไปในทะเลเนี่ยต้องไกลเท่าไหร่น่าจะเป็นถือว่าเป็นเขตแดนของเรานี่มันมีแนวโน้มคิดอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าทะเลที่เป็นของเรามีชื่อเรียกว่าไฮไลท์ก่อนเลยทะเลอาณาเขตนี่ ทะเลอาณาเขตซึ่งเวลาเขานับนะครับเขาจะนับออกมาจากชายฝั่งครับสิบสองไมล์ทะเลแต่ว่าโซนนี้ทั้งหมดชุบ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 เห็นไหมโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่เรียกว่าทะเลอาณาเขตครับ ใครที่ทำความผิดในโซนนี้บอกเลยว่ารับผิดตามกฎหมายไทยอย่างแน่นอนครับแปลว่าถ้าเลยสิบสองไมล์ทะเลไปแล้วเห็นไหมโซนนี้ที่กำลังกากบาทเนี่ยมันเป็นโซนทะเลที่ทุกชาติสามารถเข้ามาเล่นได้เราเรียกว่าน่านน้ำสากลใช่ไหมครับงั้นโซนนี้เราก็จะเรียกว่าทะเลหลวงนั่นเองนี่งั้นทะเลหลวงเนี่ยก็ทุกชาติเล่นได้หมดเลยใช่ไหมครับซึ่งมีคำอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจคำว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะเจอไหมตัวนี้ นี่เขตเศรษฐกิจจำเพาะ คืออะไร เขตเศรษฐกิจจำเพาะคือเขตจับปลาและเป็นเขตทำประมงสำหรับการทำเศรษฐกิจซึ่งเขาก็อนุญาตให้สามารถออกไปจับปลาได้จากชายฝั่งเนี่ยสองร้อยไมล์ทะเลเห็นไหมเพื่อขยายพื้นที่ในการทำการประมงนั่นเองครับงั้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยอ่ามันก็จะมีอาณาเขตที่ครอบคลุมเลยอาณาเขตของรัฐนั้นนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องของทะเลอาณาเขตแต่ก่อนเขาใช้แค่สามไมล์ทะเลนะฮะเพราะว่าใช้อนุภาคปืนใหญ่ยิงกับชายฝั่งออกไป คราวนี้มาดูองค์ประกอบตัวต่อมาครับคือประชากรครับนี่ประชากรครับนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญมากรู้ได้ไงครับว่าคนนี้เป็นประชากรของรัฐนั้นคำตอบคือรัฐศาสตร์ก็จะดูที่สิทธิเสรีภาพแล้วก็หน้าที่ของคนคนนั้นครับถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยโอ้เขามีสิทธิเสรีภาพนะเหมือนตามรัฐธรรมนูญกล่าวไว้เลยนี่แสดงว่าเป็นคนรัฐนั้นแน่นอนเลยฮะแต่คราวนี้ก็อย่าลืมว่ามันจะมีคนบางส่วนในประเทศไทยเราเนี่ยซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนรัฐไทยแต่เพียงแค่ว่าสิทธิ์ตรงนี้ยังครอบคลุมไม่ถึงใช่ไหมด้วยความไกลของพื้นที่ใช่ไหมครับอ่ะซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวรัฐก็ต้องทำหน้าที่ในการทำให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยมีสิทธิเสรีภาพตามมาด้วยนั่นเองสำหรับคนที่ไม่ใช่คนของรัฐนั้นเราจะเรียกว่าชาวต่างด้าวหรือชนต่างชาติก็ได้ครับความหมายเหมือนกันเลยซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิเสรีภาพเหมือนพลเมืองรัฐไทยนะนึกถึงชาว ต่างชาตินะฮะที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยใช่ไหมหรือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานพวกนี้เขาคนเหล่านี้เขามีสิทธิ์เหมือนคนไทยไหมครับเช่นเขามีสิทธิ์เลือกตั้งไหมไม่มีเขาลงสมัครสสสวได้ไหมก็ไม่ได้เห็นไหมครับงั้นเขาไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพหรือหน้าที่เช่นเช่นคนไทยดังนั้นเราก็ไม่เรียกว่าคนของรัฐนั้นนะครับ องค์ประกอบตัวต่อมาคือรัฐบาลครับถือว่ารัฐบาลเนี่ยจะเปรียบสมองที่เหมือนสั่งการเนาะรัฐบาลเนี่ยในทางรัฐศาสตร์ครับเขาไม่สนใจว่ามาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งอาจจะมาจากการสืบสายโลหิตรัฐประหารได้หมดเลยครับในทางรัฐศาสตร์สนใจแค่ว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเมื่อขึ้นมาเป็นแล้วเนี่ยต้องมี power นี่ ต้องมี power คือถ้าขึ้นมาแล้วเขาสามารถสั่งการมีอำนาจก็คือจบถือว่าองค์ประกอบของรัฐบาลเนี่ยอยู่ครบนั่นเองครับ ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายสำคัญมากๆเลยแล้วก็ขาดไม่ได้ด้วยก็คืออำนาจอธิปไตยครับนี่อำนาจอธิปไตยแปลว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศครับซึ่งอำนาจก้อนนี้เนี่ยถ้าแปลง่ายๆคือการมีเอกราชนะถ้าแปลเป็นความหมายภายนอกก็คือชาติอื่นไม่ไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงเข้ามาสั่งการได้เห็นไหมรัฐบาลของรัฐนั้นมีอำนาจทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เลยอย่างนี้เรียกว่ารัฐนะซึ่งหนึ่งรัฐมีหนึ่งก้อนเห็นไหมหนึ่งรัฐจะมีอำนาจแค่หนึ่งอำนาจเท่านั้นอ่าถ้าเมื่อไหร่ที่ดินแดนนั้นเนี่ยเกิดการ แยกอำนาจอธิปไตยเป็นก้อนใหม่ก็แสดงว่ากำลังเกิดรัฐใหม่หรือเกิดประเทศใหม่นอกใช่ไหมครับอย่างช่วงหนึ่งที่อินโดนีเซียเนี่ยมีการเกิดมาอีกประเทศหนึ่งคือประเทศติมอร์เลสเตหรือติมอร์ตะวันออกนั่นแปลว่าอำนาจอธิปไตยของอินโดนีเซียกำลังถูกฉีกเป็นสองก้อนเพื่อเกิดเป็นรัฐใหม่นั่นเองครับอันในหนึ่งรัฐจะมีหนึ่งอำนาจอธิปไตยแต่อำนาจนี้ครับสามารถแบ่งกันดูแลได้นี่โดยจะมีนักคิดคนหนึ่งของชาวฝรั่งเศสใช่ไหมครับในช่วงยุคภูมิธรรมชื่อว่ามองเตสเกอร์อ่ามองเตสเกอร์ครับคนนี้เนี่ยได้กล่าวว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยที่ให้ผู้นำไปเนี่ยควรจะแบ่งครับควรจะแบ่งแบ่งเป็นสามก้อนเป็นทฤษฎีแบ่งอำนาจโดยสามก้อนนั่นคืออำนาจอะไรบ้างนี่เลยอำนาจนิติบัญญัติ หน้าที่ก็คือนิติบัญญัติบัญญัตินิติไงก็คือหน้าที่คือออกกฎหมายใช่ไหมออกกฎหมายมาประกาศใช้ซึ่งถ้าเราเรียนกันมาเราก็จะรู้ว่าอำนาจนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่รัฐสภา ซึ่งรัฐสภาครับก็จะประกอบด้วยสส กับสวใช่ไหมสสคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่แทนราษฎรเข้าไปใช่ไหมครับอีกอันนึงคือสวคือสมาชิกวุฒิสภาเองครับซึ่งทุกประเทศในโลกก็จะมีทั้งสสและสวนะแล้วแต่ชื่อเรียกของเขานั่นเองครับอ่ะออกกฎหมายเป็นหลักเลยใช่ไหมอำนาจที่สองคืออำนาจอะไรบริหารชื่อก็บอกแล้วบริหารก็หน้าที่คือบริหารประเทศกำหนดนโยบายกำกับติดตามใช่ไหมบังคับใช้กฎหมายที่นิติบัญญัติออกเนี่ยให้มันเป็นผลอยู่ในประเทศนั่นเองนะครับอันอำนาจนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ครม.หรือคณะรัฐมนตรีหรือเราเรียกว่าอะไรเองครับรัฐบาลนะรัฐบาลใช่ไหมครับอ่ะอันนี้คือบริหารครับสุดท้ายคืออำนาจตุลาการตุลาการคือเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดสินคดีความนี่ตัดสินคดีความเนี่ยก็จะอยู่ที่ที่ศาลใช่ไหมศาลเป็นผู้ใช้อำนาจนี้นั่นเองครับทำไมทำไมมองเตสเกอร์ถึงบอกว่าอำนาจถึงต้องแบ่งเป็นสามก้อนก็เพราะว่าอำนาจเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดให้ผู้นำทั้งก้อนเกิดอะไรขึ้นครับอาจจะใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องก็ได้ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การทำงานของอำนาจทั้งสามเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอ่ามันควรจะมีการตรวจสอบ check balance และก็ถ่วงดุลซึ่งกันและกันครับอันการแบ่งอำนาจเป็นสามก้อนเนี่ยมันจะช่วย check balance กันได้นั่นเองครับอ่ะนั่นแสดงว่าอำนาจก้อนนี้เนี่ยมีหนึ่งรัฐมีหนึ่งก้อนเนาะแต่ไม่แยกนะแต่สามารถแบ่งกันดูแลได้นั่นเองครับ องค์ประกอบนี้ถือเป็นหัวใจเห็นไหมตุบๆเลยเป็นหัวใจแปลว่าถ้าดินแดนนั้นขาดองค์ประกอบนี้เมื่อไหร่ก็จะหมดความเป็นรัฐทันทีอ่าไม่มีความหมายเลยเพราะว่าแสดงว่าถูกแทรกแซงแล้วนะชาติอื่นเข้ามามีอิทธิพลในการปกครองได้นะอันนี้ก็จะกลายไม่เป็นรัฐนะครับไม่เป็นรัฐเรามาดูตัวอย่างดีกว่าครับ อย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยครับอ่าจริงๆมันมีอยู่เกาะอยู่สามเกาะที่เราต้องรู้จักก็จะมีไต้หวันใช่ไหมครับ ที ดับเบิลยู ฮ่องกงแล้วก็หมาเก๊าจริงๆฮ่องกงหมาเก๊าไต้หวันสามเกาะเนี้ยไม่เป็นรัฐในทางรัฐศาสตร์นะครับซึ่งจริงๆนักเรียนเขาจะต้องรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์จีนด้วยนะอย่างเช่นอย่างฮ่องกงกับหมาเก๊าเนี่ยเราน่าจะรู้ว่าอ่าอันนี้คือเสียเอกราชไปใช่ไหมครับอย่างฮ่องกงเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยก็คือยึดไปดูแลอันผลจากการทำสงครามฝิ่นนะใช่ไหมอังกฤษก็ต้องเสียไปในช่วงสนธิสัญญานานกิงเนาะโดยต้องให้อังกฤษเช่าเกาะไปหนึ่งร้อยปีแต่อังกฤษก็คือเช่าไปแค่เก้าสิบเก้าปีแล้วคืนกลับมาตอนที่ฮ่องกงถูกคืนกลับมากับจีนเนี่ยนะ ฮ่องกงไม่ได้อยากรวมอยู่กับจีนสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีความแตกต่างของระบบการปกครองของจีนแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมครับจีนปกครองด้วยระบบ คอมมิวนิสต์ใช่ไหมเศรษฐกิจเป็นแบบสังคมนิยมครับแต่เจ้าฮ่องกงเนี่ยอังกฤษดูแลมาก็จะเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยเศรษฐกิจแบบอะไรทุนนิยมเสรีโหมันมีความแตกต่างมากๆเลยนะแต่จีนเนี่ยอยากได้ฮ่องกงมากๆเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นฐานเศรษฐกิจที่สำคัญเลยซึ่งถ้าได้รวมฮ่องกงเข้าไปใช่ไหมครับจีนก็จะได้มี จี ดี พี ฐานะเศรษฐกิจก็จะสูงขึ้นในภาพรวมนะแต่ฮ่องกงรู้สึกว่าไม่อยู่อยู่ไม่ได้นะเพราะว่าระบบมันต่างกัน ดังนี้ครับจีนในยุคนั้นเนี่ยซึ่ง president ก็คือเติ้งเสี่ยวผิงครับได้นำเสนอนโยบายหนึ่งครับให้กับฮ่องกงชื่อว่านโยบายหนึ่งประเทศสองระบบนี่แปลว่าอะไรครับแปลว่าจีนเนี่ยโอ้ยยอมเลยยอมให้ประเทศจีนเนี่ยมีสองระบบซ้อนกันในหนึ่งประเทศเธอจะเป็นประชาธิปไตยเธอจะเป็นทุนนิยมเป็นมาได้เลยครับแต่เราขอให้เธอฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งของจีนได้ไหมเป็นเขตการปกครองพิเศษแล้วอีกห้าสิบปีเราค่อยมาคุยกันใหม่ครับนั้นฮ่องกงก็เลย say yes นะเข้าไปเป็นเขตการปกครองพิเศษอันทุกวันนี้นะฮ่องกงเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐนะครับอีกเกาะหนึ่งคือมาเก๊าอันนี้มาเก๊าก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่โปรตุเกสครับนี่ได้ครอบครองไปแล้วก็ได้ถูกคืนมาในยุค President เติ้งเสี่ยวผิงเหมือนกันครับก็เข้าคอนเซปต์เดียวกับนโยบายหนึ่งประเทศสองระบบครับนั้นมาเก๊าฮ่องกงจึงไม่เป็นรัฐครับส่วนไต้หวันนี้จะเป็นผลมาจากความขัดแย้งระหว่างประเทศตอนในช่วงที่จีนเกิดการปฏิวัติรอบที่สองโดยเหมาเจ๋อตุงใช่ไหมครับเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะแต่ไต้หวันส่วนนี้เนี่ยก็เป็นการลี้ภัยมาของเจียงไคเชกใช่ไหมครับได้ลี้ภัยมาที่เกาะไต้หวันนะครับก็เลยทำให้สองเกาะเนี่ยปกครองแตกต่างกันโดยไต้หวันก็ปกครองแบบประชาธิปไตยใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ยอมเป็นส่วนหนึ่งของจีนนั้นทุกวันนี้เนี่ยความขัดแย้งระหว่างจีนแล้วก็ไต้หวันก็ยังคงอยู่แล้วก็ไต้หวันก็ไม่ได้เป็นรัฐนะฮะในทางรัฐศาสตร์นั่นเองครับ อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนี่อย่างสหราชอาณาจักรเนี่ยครับอันนี้ก็เกิดจากการรวมกันของสี่ สี่ สี่มลรัฐเข้าไปก็คือ North Ireland Scotland England และก็ Wales เห็นไหมและสี่อันเนี้ยรวมกันเป็นสหราชอาณาจักรนะครับนั่นแปลว่ารัฐบาลของ North Ireland Scotland England และ Wales เนี่ยอ่าเขาก็มีอำนาจดูแลตัวเองใช่ไหมแต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องฟังรัฐบาลใหญ่ด้วยเป็นรัฐบาลของสหราชอาณาจักรที่ดูแลทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะนั้นแสดงว่ารัฐบาลในแต่ละที่เนี่ยไม่ได้มีเอกราชนะเพราะสุดท้ายเขาจะต้องฟังรัฐบาลกลางที่อยู่ตรงนี้ด้วยหรืออีกตัวอย่างหนึ่งเช่นประเทศสหรัฐอเมริกานี่เห็นไหมสหรัฐอเมริกาเนี่ยชื่อมันคำว่าสหรัฐ จริงๆมันมี prefix ตัวนี้อยู่สหแปลว่าหลากหลายมากมายใช่ไหมครับนี่แปลว่ามันเกิดจากการรวมรัฐเล็กๆเข้าด้วยกันเห็นไหมซึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าสิบมลรัฐอ่ารู้ใช่ไหมในอเมริกาในแต่ละมลรัฐเนี่ยเขาก็จะมีรัฐบาลของตัวเองด้วยรัฐบาลของอิลลินอยส์รัฐบาลของฟลอริดาของแคลิฟอร์เนียใช่ไหมซึ่งรัฐบาลเหล่านี้เขาก็ดูแลพื้นที่ของตัวเองนะมีอำนาจในการดูแลพื้นที่ตัวเองไปอ่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องฟังรัฐบาล ที่ยิ่งใหญ่รัฐบาลกลางนี่ใช่ไหมที่อยู่ที่วอชิงตันดีซีซึ่งก็จะเป็นรัฐบาลที่บริหารงานโดยประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนวาระไปเรื่อยๆนั่นแปลว่านั่นแปลว่ารัฐบาลในมลรัฐเล็กๆเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้อิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังต้องฟังคำสั่งที่มาจากรัฐบาลกลางที่วอชิงตันดีซีด้วยแสดงว่าแคลิฟอร์เนียฟลอริดาอะไรเงี้ยทั้งห้าสิบเนี่ย มีอิสระไหมก็ไม่ได้มีอิสระมีเอกราชไหมก็ไม่ได้มีเอกราชใช่ไหมครับสุดท้ายก็ต้องฟังนะรัฐบาลของวอชิงตันดีซีแสดงว่ามลรัฐเหล่านี้ไม่เป็นรัฐนั่นเองครับ คราวนี้พอมาดูต่อพบว่ารัฐเนี่ยจริงๆมันก็แบ่งได้สองชนิดด้วยนะนะเป็นรัฐเดี่ยวกับอะไรครับกับรัฐรวมครับทั้งนี้เนี่ยประเภทแบบนี้เนี่ยใช้อะไรเป็นเกณฑ์คำตอบคือนี่เลยใช้จำนวนรัฐบาลเป็นเกณฑ์ครับอ่ารัฐเดี่ยวแปลว่าอะไรแปลว่ามีรัฐบาลเนี่ยเพียงแค่ชุดเดียวอย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีรัฐบาลแค่ชุดเดียวคณะรัฐมนตรีก็คือแค่เซตเดียวใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าจะต้องดูแลทั้งประเทศเลยพอฟังแบบนี้ปุ๊บเป็นไงครับรัฐเดี่ยวเนี่ยถ้า area เล็กๆพื้นที่น้อยๆประชากรไม่ค่อยหลากหลายหรือแตกต่างมากนักเนี่ยรัฐบาล น่าจะเพียงพอที่จะดูได้อย่างทั่วถึงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่กว้างขวางหรือประเทศมีความใหญ่โตมโหฬารเลยมีความต่างสูงรัฐบาลเซตเดียวเนี่ยอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละที่มันมีความต่างของมันอยู่เนาะอันเห็นว่ารัฐเดี่ยวเนี่ยรัฐบาลก็จะภาระหนักค่อนข้างมากเลยใช่ไหมครับดูแลทั้งประเทศ everything ในประเทศนี้รัฐดูแลเพียงแค่เซตเดียวเนาะแต่ถ้ารัฐรวมชื่อก็บอกว่ารัฐรวมแปลว่าเกิดจากหลายๆมลรัฐมารวมกันใช่ไหมครับแสดงว่ารัฐรวมเนี่ยมีจำนวนรัฐบาลมากกว่าหนึ่งอ่านึกถึงตะกี้เลยสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีรัฐบาลมากกว่าหนึ่งนะใช่ไหมก็จะมีรัฐบาลเยอะแยะไปหมดเลยทั้งห้าสิบรัฐบาลก็คือห้าสิบมลรัฐ รัฐบาลเหล่านี้ครับทั้งห้าสิบเนี่ยเขาเรียกว่ารัฐบาลท้องถิ่นครับชื่อก็บอกแล้วว่ารัฐบาลท้องถิ่นก็แปลว่าอะไรครับดูแลเรื่องราวในท้องถิ่นเลยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นก็มาจากการเลือกโดยคนท้องถิ่นขึ้นมาเป็นรู้ปัญหาอ่ารู้งานใช่ไหมนี่คือบ้านของฉันลุยแน่นอนเลยนะรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยอำนาจของเขาเนี่ยก็จะดูแลเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นนั้นๆเลยที่มันตอบโจทย์เฉพาะแต่ละที่เช่นการศึกษาครับนี่หรือเรื่องของสาธารณสุขการแพทย์ใช่ไหมครับหรือเรื่องของสาธารณูปโภคหรือปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าประปาคมนาคมเนี่ยพวกนี้รัฐบาลท้องถิ่นเขาก็จะเป็นคนดูแลแต่ขณะเดียวกันรัฐบาลท้องถิ่นเหล่านี้ครับก็ไม่ได้มีอำนาจดูแลในทุกเรื่องถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเช่นการคลังของประเทศเลยใช่ไหมฮะหรือเรื่องของการทหารอ่าหรือเรื่องต่างประเทศอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลเซตใหญ่ก็คือรัฐบาลกลางนั่นเองครับรัฐบาลกลางก็จะมีหนึ่งชุดอ่าส่วนรัฐบาลท้องถิ่นมันก็จะมีมากกว่าหนึ่งชุดกระจัดกระจายไปเห็นไหมว่ามันแบ่งแบ่งเรื่องราวในการดูแลเองนั้นรัฐบาลท้องถิ่นก็ไม่ได้ฟรีจากรัฐบาลกลางนะเห็นไหมครับนั้นเห็นว่ารัฐรวมเนี่ยโอ้มันจะเหมาะมากๆกับประเทศที่ไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่มากพื้นที่กว้างขวางมีความแตกต่างของพื้นที่ใช่ไหมครับนี่ก็จะทำให้ตอบโจทย์ได้อย่างทั่วถึงแต่แน่นอนว่ามันก็จะมีข้อเสียคือรัฐนี้ก็อาจจะไม่ได้มีเอกภาพมันก็จะไม่มี unity ที่เป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับหรืออาจจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมากในการที่กระจายงบประมาณนี้เนี่ยไปยังรัฐบาลท้องถิ่นให้เข้าไปแก้ปัญหาในแต่ละที่นั่นเองครับ อย่างตัวอย่างรัฐรัฐรวมเนี่ยในโลกเรามีอะไรบ้างเนาะก็ไล่เลยเช่นอ่าจริงๆมันมี keyword ง่ายๆนะคือถ้าเกิดประเทศนั้นเนี่ยมันมีชื่อนำหน้าว่าสห นี่สหรัฐเห็นไหมอ่าสห สหพันธรัฐ ใช่ไหมครับอ่าสหอ่าสหราชอาณาจักรเงี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชื่อก็บอกแล้วว่าสหแปลว่าหลากหลายเนาะพวกนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นรัฐรวมแน่ๆใช่ไหมอ่ะตัวอย่างที่ควรจะรู้จักเช่นนี่เลยรัสเซีย ใช่ไหมครับอ่าสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ อ่าอะไรอีกเร็วแคนาดาใช่ไหมแคนาดาอเมริกา อ่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รู้จักใช่ไหมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เอมิเรตส์ใช่ไหมอ่า มาเลเซีย อ่ามาเลเซีย อินเดีย เยอรมันนะ นี่ จริงๆมีอีกเยอะมากๆแต่นี่หลักๆที่ข้อสอบชอบออกกันนะครับพวกนี้ก็จะเป็นรัฐรวมนั่นเองครับ สำหรับประเทศไทยครับก็จะเป็นรัฐเดี่ยวนั่นเองเพราะว่าเรามีรัฐบาลแค่หนึ่งชุดนั่นเองครับนี่คราวนี้เรามาดูข้อสอบเข้ามหาลัยกันครับ สำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐครับจริงๆมีคำหนึ่งนะที่ชวนคุยคือคำว่าชื่อของประเทศทั้งหลายอ่ะเราจะมีคำหนึ่งเช่นคำว่าราชอาณาจักรใช่ไหมอ่าสาราชอาณาจักรใช่ไหมอ่ามีคำว่าอะไรอีกล่ะสาธารณรัฐใช่ไหมเอ๊ะมันคืออะไรอ่าเวลาอ่านชื่อแบบนี้นะให้ความรู้หนึ่งครับ อ่ะมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประมุขของประเทศครับนี่อ่ะเขาบอกว่าประมุขเนี่ยอ่ะมีประมุขประมุขก่อนนะประมุข ประมุขประมุขของรัฐ นะครับแต่แต่ละรัฐบนโลกเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทแบบแรกคือหนึ่งมีเป็นกษัตริย์อ่าเป็น king อ่าหรือถ้าไม่เป็น king ก็จะเป็น president ครับหรือประธานาธิบดีเขาบอกว่าในหนึ่งรัฐนะครับอ่าจะไม่มี king และประธานาธิบดีอยู่ในรัฐเดียวกันนะครับไม่มีรัฐในโลกที่เป็นแบบนี้นะครับอ่าอันประมุขของรัฐเนี่ยจะต้องมีการเลือกกันว่าจะเป็น king หรือเป็นประธานาธิบดีซึ่งถ้าเกิดว่ารัฐนั้นเนี่ยมี king หรือหรือสถาบันกษัตริย์ใช่ไหมครับเป็นประมุขแห่งรัฐเนี่ยเราจะเรียกประเทศเหล่านี้จะมีชื่อนำหน้าว่า ราชอาณาจักรนี่ราชอาณาจักรใช่ไหมราชอาณาจักรสวีเดนเงี้ยราชอาณาจักรไทยราชอาณาจักรกัมพูชาสาราชอาณาจักรเกาะบริเตนใหญ่อย่างเงี้ยฮะถ้ามีคำว่าราชอาณาจักรเดาเลยครับนี่แปลว่ามีสถาบันกษัตริย์แน่นอนเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดประเทศนั้นเนี่ยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐอ่าอย่างอเมริกาใช่ไหมครับมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐอันนี้ก็จะเรียกว่าสาธารณรัฐ อ่าสาธารณรัฐฝรั่งเศสเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่ะอันนี้คือชื่อประเทศแต่ถ้าเกิดเราเคยได้ยินชื่อประเทศว่ามีคำว่าสห ใช่ไหมสหตะกี้พูดไปแล้วสหสหพันธรัฐใช่ไหมแสดงว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรเอ่ยเป็นรัฐรวม เป็นรัฐรวมแสดงว่านี้เป็นการแบ่งโดยใช้ จำนวนรัฐบาลเป็นเกณฑ์ จำนวนรัฐบาลเป็นเกณฑ์ใช่ไหมถ้าเป็นรัฐรวมอ่า ก็จะใช้ชื่อแบบนี้นำหน้า แต่ถ้าเป็นรัฐเดี่ยวรัฐเดี่ยวใช่ไหมมันก็จะไม่มีคำว่าสหนำหน้าเองครับฉะนั้นชื่อประเทศต่อไปนี้เวลาไปอ่านเนาะชื่อที่เป็นทางการนะมันก็จะพอเดารูปแบบประมุขของรัฐและก็รูปแบบประเภทของรัฐได้เช่นกันครับคราวนี้มาดูข้อสอบกันดีกว่าครับตึ้งมา นอกจากอำนาจอธิปไตยแล้วครับแล้วก็ดินแดนแล้วเนี่ยการเป็นรัฐจำเป็นต้องมีอะไรอีกอ๋อแน่นอนเลยมีอำนาจอธิปไตยมีดินแดนก็ต้องมีอะไรเหลืออะไรเอ่ยเหลือประชากรกับรัฐบาลนั่นเองข้อนี้ก็จะตอบสองนั่นเองครับอ่าอันนี้ไม่ยากไม่ยากข้อต่อไปครับ ข้อใดเป็นเกณฑ์ในการแบ่งรูปแบบรัฐเดี่ยวรัฐรวมแบบสมาพันธรัฐและก็รัฐรวมแบบสหพันธรัฐครับจริงๆข้อนี้ง่ายมากเลยดู keyword คือคำว่าอะไรรูปแบบรัฐนี่เรียนแล้วใช่ไหมว่ามีรัฐเดี่ยวแล้วก็รัฐรวมซึ่ง ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเกณฑ์ในการแบ่งคืออะไรครับก็คือจำนวนของรัฐบาลจำนวนของรัฐบาลเนาะถ้ารัฐบาลนั้นมีชุดเดียวก็เป็นรัฐเดี่ยวใช่ไหมครับแต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งชุดก็จะเป็นรัฐรวมนั่นเองใช่ไหมครับนี่คราวนี้น่าสนใจครับอ่าเห็นตรงที่เป็น choice ไหมฮะมาตัด choice ดีกว่าครับเริ่มจาก choice หนึ่งครับประมุขของรัฐเนี่ยไม่ใช่นะประมุขของรัฐนี่คือที่เป็น king ใช่ไหมไม่ king ก็เป็น president อันนี้เนี่ยชื่อของรัฐเนี่ยมันจะเรียกว่าราชอาณาจักรใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรสาธารณรัฐแต่ว่าโจทย์เนี่ยกำลังพูดถึงคำว่า สหเห็นไหมสหสมาพันธรัฐซึ่งเป็นคนละประเภทกันนะฮะอันนี้ประมุขของรัฐตัดทิ้งนะครับอันที่สองขนาดพื้นที่ของรัฐก็ไม่ใช่เกณฑ์ในการแบ่งตัดไปเลยมาดู choice ที่สามครับระบบการเมืองการปกครองของรัฐในโลกนี้ระบบการปกครองของรัฐเนี่ยจะเหลืออยู่สองระบบนะก็คือประชาธิปไตยกับเผด็จการใช่ไหมครับซึ่งจริงๆชื่อระบบการปกครองเนี่ยมันไม่มีผลต่อการแบ่งประเภทรูปแบบของรัฐนะอันข้อนี้ก็ตัดทิ้งข้อที่สี่ครับความเป็นหนึ่งอันเดียวของประชาชนภายในรัฐนี้ยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลยนะครับตัดทิ้งไปเลยจริงๆข้อห้า keyword ชัดเจนมากเลยนะครับคือคำว่ารัฐบาลกลางนี่กับรัฐบาลท้องถิ่นใช่ไหมเห็นไหมว่ามันมีรัฐบาลมากกว่าหนึ่งรัฐบาลรัฐบาลกลางก็ดูแลเรื่องของประเทศทั้งหมดใช่ไหมครับส่วนรัฐบาลท้องถิ่นก็จะดูเจาะเฉพาะเรื่องแต่ละท้องที่อันนี้เนี่ยเป็นรัฐรวมแน่นอนนั้นข้อนี้เนี่ยตอบข้อที่ห้านั่นเองครับอ่ะเราก็เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐเห็นไหมครับซึ่งเวลาข้อสอบเข้ามาในออกเนี่ยออกได้หลายรูปแบบนะครับออกตรงๆมาเลยก็คือรัฐคืออะไรความหมายเป็นยังไงเราก็ดูนิยามใช่ไหมครับเหลือที่สองคือออกเป็นองค์ประกอบเลยก็ถามว่าองค์ประกอบของรัฐเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างใช่ไหมเราก็ต้องไล่เลยว่ามี ดินแดนนะซึ่งเป็นไงครับต้องแน่นอนใช่ไหมอ่าไม่มีไซส์ขั้นต่ำไม่ต้องต่อเนื่องเนาะสองคือประชากรนะครับก็ต้องมีสิทธิเสรีภาพหน้าที่ของรัฐใช่ไหมครับสามคือรัฐบาลที่ไม่ได้แคร์ที่มาว่ามายังไงแต่ขอให้ขึ้นมาแล้วมีอำนาจในการปกครองใช่ไหมครับและสุดท้ายคืออำนาจอธิปไตยที่เป็นหัวใจเลยขาดไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็จะหมดความเป็นรัฐหรือไม่ก็ออกไปอีกเรื่องเลยก็คือ รูปแบบของรัฐว่าเป็นรัฐเดียวหรือไม่ก็รัฐรวมมีข้อดีข้อเสียยังไงต่างยังไงหรือไม่ก็ออกเป็นชื่อประเทศเลยว่าช้อยข้อใดประเทศไหนเป็นรัฐเดียวประเทศไหนเป็นรัฐรวมนั่นเองครับเป็นไงครับข้อสอบไม่ได้ออกยากเลยครับถ้าเราทบทวนแล้วก็ทำโจทย์บ่อยๆครับรับรองว่าทำข้อสอบได้แน่นอนครับ